ตรอ ตรวจรถ ปลอดภัย ใส่ใจโลก มาเตือนภัยให้ระวังตรอที่ไม่ได้รับใบอนุญาตจากกรมการขนส่งทางบก อาจทำให้เสียเงินและเสียเวลาที่มีค่าของคุณ กลโกงของตรอปลอมที่พบบ่อย คือการอ้างว่าสามารถออกใบรับรองตรวจสภาพรถได้ โดยไม่ต้องนำรถมาตรวจสภาพ ถ้าคุณพบกลุ่มมิจฉาชีพนำใบรับรองการตรวจสภาพรถปลอม มาชักชวนหลอกขายตามกรมการขนส่งทางบก สำนักงานขนส่งจังหวัด และสถานที่หลายแห่ง ต้องหนีให้ไกล หากหลงกลเพียงเพราะไม่อยากเสียเวลานำรถไปตรวจสภาพ แล้วหลงเชื่อซื้อใบรับรองการตรวจสภาพปลอม เพื่อนำมาใช้เป็นหลักฐานการชำระภาษีรถประจำปี นอกจากจะต่ออายุภาษีรถไม่ได้แล้ว ยังมีความผิดฐานใช้เอกสารปลอม ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินสองปี และปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท ไม่เพียงเสียเงิน แต่ยังเสียเวลาที่เตือนเพราะห่วงใยอยากให้คุณปลอดภัยจากมิจฉาชีพด้วยความปรารถนาดีจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม